สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤศจิกายน ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี่ก็เป็นแนวทางสาวชัยภูมินะแนวทางวิ่งรูดบนล่างตัวเดียว ก็แบ่งปันห้าตัวเดียวนะ แบ่งปันห้าตัวเดียว ฝากแนวทางห้าตัวเดียว แนวทางบนล่าง ต่อไปเจ้านี้สาวชัยพล ฝากแนวทางคู่สองตัว หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลไปต่อกันเจ้านี้ คู่ตดโบนหนุ่มขอนแก่นห้าสองห้าสามห้าสี่หกสองหกสามหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะ รวมเก้าชุด ต่อไปเจ้านี้ครับ เกษตรนาย่า คู่สองตัวบนแปดเจ็ดเจ็ดเก้าแปดแปดแปดเก้ารวมสี่ชุด รวมสี่ชุด ต่อไปเจ้านี้ล่างตรง แปดสามแปดห้าแปดหก แปดสามแปดห้าแปดหก หลักหน่วยสามห้าหก หลักสิบ แปดจับคู่สามชุดแปดสามแปดห้าแปดหก ขอบคุณมาก ต่อไปครับท่านใบนี้ครับ แนวทางหลักร้อยสี่ตัวศูนย์สอง สามสี่ ศูนย์สองสามสี่ สี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ครับ สิบหน่วยล่างนะสิบหน่วยล่างคูณเพน สามเจ็ดแปดเก้าสามเจ็ดแปดเก้า สี่ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วหกสอง สามเจ็ด ต่อไปครับใบนี้ก่อนนะ แนวทางดับล่างเจ็ดหกแปดเก้าเก้าสอง ศูนย์ห้าหนึ่งแปดสองหนึ่ง สามสี่สี่เจ็ดห้าศูนย์ หกสามสามหกหกห้าห้าหกหกสองสองหก ห้าสามสามห้าห้าสองสองห้าสามสองสองสาม ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางหน่วย สามสี่ห้า สามสี่ห้า เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับ เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัว ท้าย สองศูนย์สองสี่สองห้าสองเก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่หกสี่แปด แปดหนึ่งแปดสองแปดห้าแปดเจ็ด ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้ครับ ขอกดฝานแนวทาง เก้าห้าแปดห้า หนึ่งเก้า หนึ่งแปด สามห้า หนึ่งสามแนวทางคู่สองตัวล่าง ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางก่อน คู่สองตัว คู่สองตัวบนล่าง แปดหนึ่งแปดห้าแปดเจ็ด ห้าหนึ่งห้าห้าห้าเจ็ดรวมหกชุด รวมหกชุดเป็นแนวทาง เจ้านี้ครับบนตรองหนึ่งหก สองศูนย์สองหก สี่ศูนย์สี่เก้า หกหนึ่งหกสองเก้าสี่ รวมแปดชุดเป็นแนวทางขอบคุณมาก ท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่สิบสองแล้วครับท่านก็ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำนะต่อไปเจ้านี้ครับตารางคู่ต้นบน Subachokหนึ่งศูนย์สามศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองสามสองหกสองเจ็ดสองเก้าสอง หนึ่งสี่สามสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่ หนึ่งห้าสามห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าห้า หนึ่งแปดสามแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้าแปด ต่อไปเจ้านี้ครับสุบาโชค แนวทางร้อยสิบหน่วยสองห้าเก้า สองห้าเก้า ก็แบ่งปัน สามตัวเป็นแนวทาง ร้อยสิบน้อยก็ขอบคุณมากเลย ขอบคุณจริงๆสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับเจ้านี้ รวมสามสิบสองชุดสามตัวตดบน เจ้านี้แบ่งปันศูนย์สองห้าไม่ทันก็เก็บหน้าจอนะ ศูนย์สามห้าศูนย์สามเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าเก้า ศูนย์หกเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเก้าหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้าสองสามเจ็ดสองสี่ห้าสองสี่หก ต่อไปเจ้านี้สาวชัยภูมิ ชุดเต็มบนล่าง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามสี่สามห้าสามเจ็ดสามเก้า สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า ห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดเก้านะวินหนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดเก้า ก็ขอขอบคุณมาก ต่อไปเจ้านี้เอ้ยเจ้ามานพ แบ่งปันแนวทางชุดเดียวล่าง สองหกสองหก ก็เป็นแนวทางคู่สองตัวล่าง มานพแบ่งปันแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ยังไงก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับข้อมูลแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราเจอกันคลิปต่อไป